SaveCoinThai .com ครับ ดีใจนะครับ ได้มาทักทายกับเพื่อนๆทุกวันนะครับ ตอนส่งของช่วงเช้านะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือมีออเดอร์นอกมานิดนึงด้วยนะครับ สั่งเหรียญมานะครับ นี่เป็นใบเสร็จรับเงินนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ส่งให้กับคุณสุภสิทธิ์นะครับ บ้านบึงนะครับ ต่อกันเลยนะครับ ลำดับที่1นะครับต้องแป้งเกลือ เพื่อนๆนะครับ สั่งเหรียญเข้ามานะครับ อย่างละ1 1นะครับ สั่งเหรียญเข้ามาอย่างละ1 1โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้ ห่อด้วยทางไหนดี ห่อด้วยป๊อกแป๊กดีกว่าครับ เห็นนะครับห่อด้วยป๊อกแป๊กครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไป1รายการครับ เพื่อนๆส่วนใหญ่นะตอนนี้นะครับ ติดต่อตีผ่านช่องทาง LINE ID นะครับ @SaveCoin นะครับ เพิ่มเพื่อนมานะครับ ติดต่อตีง่ายนะครับ สามารถสั่งซื้อกรอบได้นะครับ สั่งซื้อสินค้าสอบถามสินค้าได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ จากบ้านบึงนะครับ จบ1รายการครับ ต่อไปนะครับ กรอบแท้รุ่นใหญ่นะครับ กรอบแท้รุ่นใหญ่นะครับ1ครับ แท้รุ่นใหญ่1นะครับ โอเคครับ กรอบแท้รุ่นใหญ่1เสร็จครับ ลมพัดนิดหน่อยนะครับ พัดลมไม่ใช่ลมพัดฮะเอาใหม่ สำเร็จครับกล่องที่2นะครับ ต่อไปนะครับดินเหนียวดำนะครับคนท้องชอบนะครับคนแก่โบราณชอบนะครับ1ถุงครับ แล้วก็2ถุงครับ คาดว่านะครับสั่งซ้ำมานะครับ เรียบร้อยครับ ดีใจนะครับที่เพื่อนๆแอดไลน์มานะครับพูดคุยสอบถามสินค้าสั่งสินค้านะครับ ดีใจมากๆครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ โอเคครับกล่องสุดท้ายนะครับกรอบเนื้อดี1นะครับ กล่องสุดท้ายกรอบเนื้อดี1ครับผม นะครับกรอบเนื้อดี1นะครับ ครับกรอบเนื้อดี1ครับเพื่อนๆสำเร็จครับ เสร็จงานช่วงเช้านะครับแล้วเดี๋ยวมาแพ็คกันต่อนะครับยังมีของต้องแพ็คอีกนะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆดีใจมากๆนะครับที่ทักติเข้ามาผ่าน ID Line นะครับ @SaveCoin นะครับ แล้วก็มีสินค้าพวกเหรียญโบราณนะครับเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวจะทำ TikTok กับ YouTube เพิ่มนะครับ โปรดติดตามนะครับเพื่อนๆดีใจมากๆครับตอนนี้มีผู้ติดตามเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่มมาแล้วนะครับ 2-3 พันคนแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ